ไอเด็กเหี้ยมึงคิดว่ากูไม่อยู่ในหินมึงเหรอ
อย่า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  ผมผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับวัดนะทุกคน ตอนนี้นะผมได้เดินทางเข้ามาใน บ้านเก่าของเสือเมฆนะทุกคนเพราะว่าผมได้ยินข่าวนะครับว่า มันกลับมาบ้านหลังเดิมอีกแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ซุ่มอยู่หน้าบ้านมานะ นี่นะ ผมก็จะพูดเบาๆหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆหน้าบ้านมานะผมรู้สึกว่าจะมีคนด้วยนะทุกคนนี่นะ ผมว่าจะมาจัดการมันซะหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์กวงได้ฝากฝังผมไว้นะต้องรีบจัดการมันก่อนที่มันจะฟื้นวิชานะทุกคนถ้ามันฟื้นวิชาเมื่อไหร่นะผมว่านะงานหยาบแน่นะอาจารย์กวงอาจารย์สามนี้คงจะต้องออกมาจากเมืองลับแลแน่ทุกคน เขาเลยฝากพวกผมนะพวกลูกศิษย์นะทุกคนให้รีบมาจัดการไอ้เสือเมฆนะผมก็เลยอาสามาคนแรกเลยทุกคนนี่นะ ตอนนี้ผมว่างอยู่นะคนอื่นยังไม่ว่างนะทุกคน ผมว่าจะ จัดการให้มันเด็ดขาดไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะฟื้นวิชาเอาแล้วก็ ทุกคนจะแย่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ อาละวาดหนักมากมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยว ผมจะไปนะ ผมพกมีดของอาจารย์กวงมาแล้วทุกคนนี่ ลงอาคมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะอยู่บ้านหรือเปล่าหรือมันทำอะไรอยู่ทุกคน มาแล้วครับทุกคน ผมจะต้องขออนุญาตพูดเสียงเบาๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันอยู่มันจะรู้ตัวเอานะครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันรกขึ้นเยอะเยอะมากๆเลยนะดู ไม่มีคนมาเลยนะครับ ดูทุกคนว่ามันอยู่หรือเปล่า ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะว่าผมจะจัดการมันได้หรือเปล่าทุกคน แต่ว่าต้องลองดูสักตั้งนะครับ เพราะว่าวิชาอาคมมันก็ยังไม่กลับมานะทุกคนมันก็เหมือนคนธรรมดาเหมือนผมนะ แต่ว่าข้อเสียมันก็ มันเจ้าเล่ห์นะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าครับ มันเงียบมากๆเลยนะครับ ผมจะแอบจ้อง เข้าไปใน หลังบ้านมันนะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรเปล่า มันนี่มันกระสุนลูกซองนี่ทุกคน ใครบอกว่ามันไม่มีลูกนะ ลูกเพียบเลยแขวนไว้หน้าบ้านด้วย เดี๋ยวผมจะหาจังหวะไปขโมย ขโมยกระสุนลูกซองมานะทุกคน
ทำไมวะ
มันนอนอยู่ไหน
วิชากูแม่งไม่สำเร็จสักที ทำไมกูต้องฝืนวิชากูไม่
มันยังอยู่ในบ้านทุกคนเห็นไหมมันนั่งอยู่
เป็นเพราะพวกมึง
เดี๋ยวผมจะหาโอกาสขโมยกระสุนลูกซองมานะ แต่ตอนนี้มันยัง นั่งสมาธิแล้วมันบ่นอะไรของมันก็ไม่รู้ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ไกลมากๆเลยนะครับ แอบอยู่หลังตรงกล้วยก่อนทุกคนรอดูมันนะ ว่ามันจะทำอะไรนะ ใช่เลยทุกคนมันกลับมาที่นี่จริงๆด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะเข้าไป ขโมยกระสุนลูกซองมันก่อนนะ จะได้มันไม่มียิงนะทุกคน
มึงก็มาวิชาเหี้ยวิชาหา มึงจงไปส่วนหนึ่งกับกู
เอาใหญ่ดีทุกคน
กูจะเอาทั้งชีวิตกูเป็นเดิมพัน
มันยังไม่รู้นะว่าผมมาใกล้ๆบ้านมันนะ
มึงจะกลืนกินวิญญาณของกู
แต่ผมจะไม่รู้ว่าปืนมันอยู่ไหนทุกคน ผมไม่กล้าเข้าเลยนะ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวมันจะยิงเอานะ
เป็นหนึ่งเดียวกับพวกมึง
ตอนนี้ผมต้องใจกล้าๆนะทุกคน เพื่อจะปราบมันนะ มันเลวมากเลยทุกคน
มึงและกู เป็นหนึ่งเดียวกัน
แอบก่อนแอบก่อนทุกคน
กูจะล้างแค้น ให้ไอ้พวกเด็กเหลือของ ไอ้เด็กเหี้ย
มันบ่นอะไรของมันวะ
เข้ามาดิ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับกู วิชาเหี้ยวิชาหา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับกู
มันพูดอะไรของมันนะทุกคน
ไม่พวกมึงไม่เข้ามา ไม่พวกมึงไม่เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับกู
เดี๋ยวขอฟังมันก่อนนะว่ามันบ่นอะไรของมันนะทุกคน เหมือนผมจะได้ยินคร่าวๆนะ เหมือนมันกำลังฟื้นวิชามันนะทุกคน ผมจะต้องเข้าไปขอดขวางมันหน่อยนะ แต่ผมรู้ตัวดีนะทุกคนว่ามันอันตรายมากๆเลยนะครับไม่ควรทำเลยนะ แต่ผมจะขอ ลองดูสักตั้งนะครับเอาชีวิตไปเดิมพันซะหน่อยนะ โอ้ยผมไม่รู้จะหาช่องไปขโมยกระสุนมันยังไงนะ มันเฝ้าอยู่หน้าบ้านตลอดเลย
ทำไมพวกมึงไม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับกู วิชาเหี้ยวิชาหา เข้ามาเอาวิญญาณกูไป แล้วเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับกู
ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็จะไปแอบ เอากระสุนมานะ เดี๋ยวก่อนหาที่ตั้งกล้องเหมาะๆก่อนนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้แหละทุกคน ลองดูสิ ตั้งยากมากเลยครับ ผมจะไม่ถือกล้องมานะมัน มันเกะกะทุกคน โอเค
ไอเด็กเหี้ยมึงคิดว่ากูไม่อยู่ในยิงมึงเหรอ
อย่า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  ผมผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
เฮ้ย
ผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้ว อย่าทำอะไรผมเลยอย่า
มึงเอาไงกู
ผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นวางปืนก่อน วางปืนลงก่อน วางปืนลงก่อน โอเคโอเค วางปืนลงก่อน โอเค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  ลุงต้องการอะไรลุงต้องการอะไร
มึงต้องการอะไร เขามาล้นหาที่ถึงที่นี่
ไม่ผมแค่จะมาสำรวจดูบ้านเฉยๆบ้านมันรกหรือเปล่าลุงต้องการอะไรอ่ะ
มึงอย่ามาเล่นไม่ซื่อมึงเข้ามานี่
โอเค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 ผมยอมแล้วผมยอมแล้ววางวางปืนลงก่อน
มึงเข้ามา กูไม่ว่างมึงเข้ามา
โอเคโอเคผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว อย่าทำอย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ดูมึงอยากจะตายนักนะ
วางปืนลงก่อนลุง วางปืนลงก่อน
มึงมาดิ เอามีดมึงออกให้หมด
โอเคโอเคโอเคค่อยๆคุยนะ ผมไม่ได้มาร้ายวางวางก่อนวางลงก่อน
กูไม่ว่าง
วาง โอเคโอเคโอเคผมมาแล้วผมมาแล้วโอเคโอเคโอเคผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
มึงอยากตายไหม มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา ไอ้เหี้ย อยู่ดีไม่ว่าดีมาโดนหาที
โอเคโอเคผมยอมแล้วให้ผมทำอะไรเนี่ย
กูจะฆ่าทิ้งให้หมดไอ้พวกเหี้ย
วางปืนลงก่อนพูดดีๆก่อนพูดจากันดีๆก่อน
มึงต้องการอะไร
ผมไม่ได้ต้องการอะไรผมแค่มาสำรวจดูเฉยๆ อย่าเอาปืนเล็งหน้าผมนะผมเสี่ยวนะ
มึงไม่มีทางได้ไปจากที่นี่ง่ายๆแน่
ผมผมมาดีผมไม่ได้มาร้าย
อยู่ดีไม่ว่าดีมารนหาที่จนได้ มึงมานั่งตรงนี้
โอเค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  โอเคโอเคอย่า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 เพิ่งยิงผม
มึงรีบ มึงรีบมา มึงรีบมา
ผมผม
มึงรีบมา กูคันไม้คันมืออยากจะยิงคนแล้ว
ใจเย็นกันใจเย็นกันผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
เออ มึงรีบมาตรงนี้ล่ะ
วางปืนลงก่อน
มึงไม่ได้กลับง่ายๆแน่
ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาร้ายผมมาดี
กูคิดแผนออกแล้ว เหมือนสวรรค์มาโปรด มึงเอาเฮียอะไรมา
มันมันคือมือถือครับ
อืมอืม อืม อืม
มันมันไม่ใช่อาวุธมันไม่ใช่อาวุธมันคือมือถือลุง อย่าลุงอย่าเพิ่งจับปืนวางปืนก่อนได้ไหม
กูคงจะต้องงานไกลไว้แล้วพอพวกมึงมันหนังเหนียว
ผมไม่ ใจเย็นลุงวางปืนก่อนวางปืนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล็งใส่หน้าผม ลุงต้องการอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกอย่างเลยลุงต้องการอะไร
มึงอยากจะตายไหม
ผมไม่อยากตายวางปืน
มึงอยากจะตายไหม
วางปืนลงก่อนลุง
มึงอยากจะตายไหม
ผมไม่อยากตายเอาวางปืนลงก่อน
กูไม่อยากจะข่มขวัญเด็ก โง่อย่างพวกมึงเด็กเหลือขอ
แล้วแล้วลุงต้องการอะไรเนี่ย
กูคิดแผนออกแล้ว มึงเนี่ยต้องมาเป็นทาสกูทาสรับใช้กูตลอดไป
ได้ได้เอาได้ผมยอมอ่ะแค่นี้ใช่ไหม
อืมแล้วมึงเนี่ยก็ต้องทำตามที่กูบอกทุกอย่าง
ทำตามอะไรอ่ะ
มึงไม่ต้องรู้ กูสั่งแล้วมึงค่อยทำ ถ้ามึงไม่ทำกูจะยิงมึงทิ้งในป่านี่แหละ
โอเคโอเคผมทำผมทำผมยอมละ ให้ผมทำอะไรอ่ะ ให้ผมทำอะไรอ่ะ
เก็บปลอกกระสุนมาให้กู มึงรีบเก็บปลอกกระสุนมาให้กู
วางวางปืนลงก่อนลุงแป๊บนึงใจเย็นเย็น
มึงรีบมึงอย่ามา
แล้วยังไงต่อเนี่ยลุง
มึงนี่ ใจมันได้นะ ใจมึงมันได้แต่มึงมันดันหล่นหาที่ มึงจะไปไหน
ผมผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมโอเคโอเคผมนั่งตรงนี้ผมขอนั่งตรงนี้
มึงจะไปไหน
ผมขอนั่งนี้อย่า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 เพิ่งยิง
มึงจะไปไหน
อย่าอย่าอย่าเล็งผม
มึงทำอะไร
โอเคโอเคโอเคผมยอมละ อย่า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 ผมยอมละ ผมยอมยอมเป็นลูกน้องลุงก็ได้อะ
พูดง่ายอย่างนี้มันคอยหน้าพูดกันหน่อย เอะอะจะมาฆ่าแกงกันกูก็ไม่ยากหรอก <laughs> สวรรค์มาโปรดกูแท้ๆ
แล้วเราต้องการให้ผมทำอะไรเนี่ย
กูต้องการมึงพาไปแก้แค้น พากูกลับไป ฝึกวิชาเอาดวงวิญญาณมาให้กูได้ไหม
ดวงวิญญาณไหนครับ
ดวงวิญญาณของมึง เอามาให้กูเสีย
ดวงวิญญาณ อย่าเพิ่งเล็งใส่หน้าผมที่ลุง
เอามาให้กู
แต่ถ้าลุงยิงผมตายผมก็ไม่ได้รับใช้ลุงนะ ลุงวางปืนลงก่อนถ้าลุงยิงผมอะสมมติถ้ามันลั่น
ลูกไม้จะตื่น อย่ามาพูดมาก เดี๋ยวมึงก็ได้ตายหรอก
โอเคโอเคผมไม่พูดละ
<laughs> มึงอย่าคิดหนีเชียว มึงคงวิ่งไม่ทันลูกปืนกูหรอก <laughs>
แล้วเราจะให้ผมทำยังไงต่อเนี่ย
มึงเนี่ยมาเป็นลูกสมุนกูซะ แล้วมาทำตามที่กูบอก
ลุงจะให้ผมทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะมีส่วนแบ่งให้มึง
ส่วนแบ่งอะไรผมไม่เอา ลุงจะให้ผมทำอะไรอ่ะบอกมาก่อนได้ไหม
เดี๋ยวกูจะพามึงไปปล้น
ผมไม่เอาปล้นสิเอาแบบทำความดีลุง
มึงขัดขืนกูได้หรือ <laughs> ขัดขืนกูได้หรือ
แล้วเราปล้นที่ไหนอะลุง
มึงไม่ต้องรู้เดี๋ยวกูพามึงไปเดี๋ยวมึงก็รู้ <laughs>
ให้ผมปล้นผมไม่มีอาวุธสักชิ้นเลยอะ ลุงมีปืนให้ผมเหรอ อย่าบอกนะใน ในบ้านลุงมีปืนหลายกระบอกอะ
มึงไม่ต้องรู้หรอกมึงรู้แค่ว่ามึงไม่รอดแล้ววันนี้
ลุงจะทำอะไรผมผมเนี่ยผมยอมเป็นลูกน้องลุงนะเนี่ย
<laughs>
ลุงจะให้ลุงจะให้ผมทำอะไรอะ ลุงลุงรีบบอกมาเถอะ
มึงก็คอยเป็นขี่มือขี่ตีนให้กูไปก่อนละกัน ตอนนี้เนี่ย กูยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ พวกมึงมันมีของดีเอาของดีมึงออกมาให้กู
ผมไม่มีครับ ถ้าผมมีของดีลุงจะยิงปืนออกได้ไงอะ
มึงมีอะไรติดตัวบ้าง
ผมไม่มีอะไรเลยครับ
มึงวิ่งออกไปเอามีดเลยเมื่อกี้มา
โอเคครับ ผมไม่ได้มีผมไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย
มึงอย่าคิดหนีนะ
วางปืนลงก่อนลุง
มึงอย่าคิดหนีนะ
วางวางลงก่อนวางลงก่อน
มึงอย่าคิดหนีเออมึงรีบมึงเลยเดี๋ยวดิ
วางปืนลงก่อนลุง ลุงจะเอามีดผมทำอะไรอ่ะ
เอามาวางวางไว้ตรงนี้แหละ
ผมขอ เออ เฮ้ยไอ้ควาย สมน้ำหน้าไอ้ควายเป็นลูกน้องมึงวะ คนไปก่อนนะครับ ทุกคนครับ ผมหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมพ้นผมวิ่งออกมาไกลมากทุกคน ผมใจหายนะผมนึกว่าผมตายแล้วนะครับ แล้วผมมีอะไรจะบอกนะทุกคนนี่ ผมได้คว้าไอ้กระสุนมันมาด้วยทุกคน ดีนะที่มือผมไวนะ ผมรอจังหวะนี้มานานนะจังหวะที่มัน ห่างจากปืนนะทุกคน ตอนนี้ใจผมเต้นตุ๊บๆเลยนะทุกคนได้ยินไหม ตอนนี้ผมวิ่งมาได้ไกลแล้วนะครับ ผมนึกว่าผมจะเป็นผีเฝ้าบ้านมันนะนะ แล้วก็ทุกคนเห็นไหมครับไอ้นัดแรกที่มันยิงมันยิงไม่ออกนะ มันยิงออกนัดสองทุกคน ปืนจริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่แสดงเลยนะเป็นปืนจริงๆนะแล้วก็กระสุนนี่จริงๆเลยนะ ดูดิมันเอากระสุนปืนมันจากไหนเยอะแยะทุกคน หายใจไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้มันคงไม่ตามผมมาแล้วมั้งทุกคน เพราะว่าผมวิ่งออกมาไกลอะนะ แล้วก็มันก็วิ่งช้านะมันแก่แล้วทุกคน แล้วก็ผมเอาลูกเอากระสุนมันมาแล้วนะ มันคงไม่มีกระสุนอ่าลูกยิงแล้วทุกคนน่าจะเป็นปืนเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าในคลังอาวุธมันนะ จะมีปืนอย่างอื่นไหม แต่ว่ามีดผมนะมันหยิบไปแล้วนะทุกคนผมหยิบไม่ทันจริงนะ แย่งเอาไม่ทันนะ แต่ผมห่วงชีวิตผมผมว่าผมคุ้มนะครับมีดแลกกับกระสุนลูกปืนพวงนี้นะผมว่าคุ้มนะครับ จิตใจมันยังเหมือนเดิมเลยทุกคนโหดเหี้ยมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัวไปก่อนนะทุกคนผมจะรีบกลับบ้านนะไปแจ้งให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่า มันอาศัยอยู่ที่นี่นะโอเคทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ